บายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่องห้า
คุณผู้ชมคะจังหวัดเชียงใหม่นะคะเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีร้านก๋วยเตี๋ยวมากเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ค่ะและก๋วยเตี๋ยวส่วนใหญ่นะคะก็มักจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อซะด้วยค่ะซึ่งร้านที่น้องจิ๊บจะพาไปชิมในวันนี้นะคะก็อยู่ใกล้ๆแยกแม่โจ้ค่ะจุดเด่นของร้านนะคะนอกจากสวนสวยๆหน้าร้านแล้วก็ต้องยกให้กับเนื้อเปื่อยเอ็นนุ่มแล้วก็น้ำซุปค่ะจริงเท็จเพียงใดนะคะตามน้องจิ๊บไปพิสูจน์ได้เลยกับร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แปดสิบแปด ในช่วง World of Food by ภูเขาทองค่ะ
ช่วง World of Food by ภูเขาทอง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับจิ๊บในช่วงของ World of Food by ภูเขาทองค่ะณอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่และนี่ค่ะที่ร้านของก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แปดสิบแปด นั่นเองนะคะวันนี้เนี่ยชื่อร้านก็สะดุดแล้วเลยค่ะว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แปดสิบแปด ที่มาที่ไปจะเป็นอย่างไรไม่รีรอและก็ไม่รอรีไปพบกับเจ้าของร้านพร้อมกับจิ๊บเลยดีกว่าค่ะ
คุณผู้ชมคะ หากมาที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ เพียงไม่ไกลจากแยกศรีบุญเรืองหรือแยกแม่โจ้ที่ชาวแม่ริมคุ้นเคยนะคะ ก็จะพบกับร้านที่มีบรรยากาศอันแสนร่มรื่น แถมยังมีชื่อร้านที่ไม่ซ้ำใครอย่าง ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แปดสิบแปด ค่ะ ซึ่งมีจุดเด่นของร้านนอกจากก๋วยเตี๋ยวชามโตกินอิ่มสะใจแล้วนะคะ ยังมีเนื้อเปื่อยเอ็นนุ่มอร่อย ที่ต้มในกระทะทองเหลือง หลังจากที่เคี่ยวไว้นานกว่า สอง ชั่วโมง ส่งกลิ่นหอมยั่วน้ำลายเรียกลูกค้าให้เข้าร้านอีกด้วยล่ะค่ะ
ตอนนี้จิ๊บอยู่กับเจ้าของร้านเนื้อวัว แปดสิบแปด แล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณเย
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเนาะ
็ นขออนุญาตเรียกพี่ได้ไหมคะ
ค่ะตามตามสบาย
อ่า <laughs> ร้านเนื้อวัว แปดสิบแปด ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรคะ
ที่มาที่ไปครั้งแรกก็เป็นของรถเยี่ยม จะเอาชื่อคนอื่นมาตั้งมันก็ไม่ดีนะ มันมันซ้ำเกินไป
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้มันก็เลยเอา
ความแปด
ชื่อแปดแปดแปด
และร้านเนื้อวัว แปดสิบแปด เนี่ยมีเมนูอะไรบ้างคะที่จะให้เอ่อผู้ชมที่แวะเวียนเข้ามาทานค่ะ
อันดับแรกคือก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ค่ะ
ขาหมูข้าวซอย แกงกะหรี่เอ็นเนื้อ หมูกรอบหมูแดง เปิดแปดโมงเช้า
ค่ะ
ปิดสี่โมงเย็น
พูดถึงในเรื่องของคนก็เยอะชื่อร้านก็สะดุดนะคะมีเคล็ดลับอะไรอร่อยๆหรือว่าเคล็ดลับอะไรดีๆไหมคะ
การเลือกเนื้อนะ
ค่ะ
สดหรือไม่สด
อืม
นะสำคัญที่สุดคือว่าซอสปรุงรส
พี่เย็นค่ะเมนูที่เรียกว่าแนะนำที่สุดเลยถ้าเกิดมาที่ร้านนี้ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อกันแล้วกันเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัว แปดสิบแปด นั่นเองค่ะแหมพูดถึงแค่ชื่อเมนูก็น่ารับประทานแล้วเดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่าค่ะสำหรับก๋วยเตี๋ยวเนื้อแปดสิบแปด
นะ นะไปชิมเลย <laughs> จ้ะ
ไปกันเลยนะคะ
ค่ะ จ้าจ้ะ
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะเส้นอะไรดีคะ
เอ๊ะเส้นอะไรดีเส้นอะไรก็ได้ค่ะน้อยๆแต่ขอเนื้อเยอะๆค่ะ
เส้นเล็กเส้น ค่ะได้ได้ค่ะ
พูดคุยสอบถามถึงเคล็ดลับความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แปดสิบแปด น้องจิ๊บก็ให้คุณเย็นสาธิตการปรุงก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แปดสิบแปด ให้ชมก่อนหนึ่งรอบ ก่อนที่จะขอลองทำเองบ้างค่ะ ดูจากลีลาท่าทาง พอจะเป็นแม่ค้าได้เลยนะคะ แต่ที่สำคัญกว่าความคล่องแคล่วในการหยิบโน่นจับนี่ก็คือการชิมค่ะ เอ๊ะ ลีลาได้แต่รสชาติจะใช่หรือเปล่า ก็ต้องลองไปฟังความรู้สึกจากที่ได้ชิมฝีมือตัวเองดูค่ะ
อื้อฮือคุณผู้ชมคะแค่น้ำซุปเนี่ยนะคะก็กินขาดแล้วล่ะค่ะสำหรับความอร่อยนะคะกับร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แปดสิบแปด ค่ะจิ๊บขอยุติกินสักครู่หนึ่งแล้วกันนะคะแต่ขอจะอัปเดตค่ะสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่อยากจะย้อนดูรายการค่ะหรืออยากจะอัปเดตในเรื่องของร้านที่จิ๊บจะพาไปชิมนะคะหรืออยากจะไปร่วมลุ้นของรางวัลค่ะที่ทางภูเขาทองเขามอบให้นะคะก็สามารถค่ะเข้าไปได้ที่แฟนเพจ THAITHEPAROS เท่านั้นเองคุณผู้ชมก็สามารถที่จะร่วมสนุกได้ทุกอย่างแล้วแหละค่ะแต่ว่าช่วงนี้ จิ๊บต้องจัดเต็มก่อนนะคะ
สำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แปดสิบแปด
ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แปดสิบแปด อยู่คู่อำเภอแม่ริมมากว่า สิบ ปีแล้วนะครับ เคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่วัตถุดิบที่ดีนะครับ เนื้อสดใหม่นะครับ แล้วก็เครื่องปรุงรสที่ได้คุณภาพ น้ำซุปที่หอม พร้อมด้วยซอสหอยนางรม เพิ่มความกลมกล่อม ผ่านมาอย่าลืมแวะมาทานนะครับ
นอกจากน้องจิ๊บและพี่ก้อง sales supervisor ของบริษัท THAITHEPAROS จำกัดมหาชน จะการันตีความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แปดสิบแปด แล้วนะคะ ก็ยังได้มอบผลิตภัณฑ์ปรุงรสตราภูเขาทอง เอาไว้ให้คุณเย็นเจ้าของร้าน ไว้ใช้ปรุงน้ำซุปกลมกล่อมพร้อมเมนูอื่นๆ สำหรับเสิร์ฟให้คุณผู้ชมที่จะตามไปชิมที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แปดสิบแปด ด้วยค่ะ
อิ่มท้องแล้วค่ะคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ทราบถึงเคล็ดลับความอร่อยกันด้วย รวมถึงที่มาที่ไปของร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แปดสิบแปด ค่ะ แต่อังคารหน้าค่ะ คุณผู้ชมอย่าพลาดนะคะ ที่จิ๊บจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมร้านไหน แล้วก็ไปชิมอะไรติดตามกันให้ได้นะคะ แต่สำหรับอังคารนี้จิ๊บลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมตราภูเขาทอง
สบายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่องห้า